สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สามสาวเล่า Story กับพวกเรา JAV สำหรับ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 3 มาแล้ว ว้าว เราดำเนินมาถึง EP ที่ 3 แล้ว
สุดยอด
เพราะว่าเนื่องจากว่า EP ที่ 2 เนี่ยกระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ
ดีมาก
ดีเกินคาดเลยเราจึงได้มาทำ EP ที่ 3 เนาะแล้ววันนี้นะคะเรามีข่าวสารวงการลูกทุ่งและหมอลำค่ะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่ไปฟังข่าวนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องเราด้วยนะคะ
ต่อไปนะคะเราจะไปพูดถึงการไลฟ์สดของบริษัท Sound Good เรานะคะ ซึ่งเราจะเกิดขึ้นเลยทุกๆวันเสาร์เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
วันเสาร์เฉพาะเดือนนี้ซึ่งเราจะมีแขกรับเชิญเนี่ยก็คือคณะเสียงอีสาน
โอ
เยอะมาก
ขน้ทัพมาเลยทั้งแม่นกน้อยลูกสาวแม่นกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พี่ๆอีกหลายๆคนนะคะอีกมากมายที่จะมาร่วมสร้างความสุขให้กับพวกเราและยังรวมไปถึงศิลปินพวกเรา
ค่ะ
Sound Good Entertainment นะคะคือ
JAV
JAV นะคะพวกเรานะคะจะมาร่วมขับร้องไปกับแม่นกด้วยและยังมีคนอื่นๆอีกมากมายในค่ายของเราเนาะที่จะไปแบบ
ค่ะ อืม
ร่วมสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนเพลงทุกคนนะคะก็ฝากติดตามด้วยที่แฟนเพจ Sound Good Entertainment
Entertainment นะ
อุ๊ยตื่นเต้นเนาะ
ค่ะ
<laughs> ติดตามชมด้วยนะคะ
เราชมกันได้เลยเนาะ
เรามาที่ข่าวต่อไปกันเลยเนาะ
โอเค
ค่ะ
ก็คือข่าวของคุณนักร้องหนุ่มอินดี้สองหนุ่ม
อืม
อินดี้
ก็คือแซ็คชุมแพกับเบิ้ลปทุมราช
อืม
คุณแซ็คชุมแพนี่ใช่คนที่ร้องเพลงแบบบ่มีอีหยังมาพังทลายหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
บอแมน
<laughs>
อันนั้นก้องห้วยไร่
อ๋อ
มาต่อกันนะคะ
ห่วยไร
อืม
ซึ่งสองหนุ่มนี้นะคะหนุ่มแซกกับหนุ่มเบิ้ลปทุมราชเนี่ยได้จับมือกับนักธุรกิจสาว
ค่ะ
จับ
อืม
นั่นก็คือเจนวิ
มือ วิ
ระสุรางสสิอานนท์
อืม ค่ะ
แห่งบริษัทสสิอานนท์ประเทศไทยจำกัด
ค่ะ
ยิ่งใหญ่มากดูยิ่งใหญ่
อืม
ซึ่งทั้ง3คนเนี่ย
โอเค
ค่ะ
ได้จับมือกันแล้วก็ผุดธุรกิจขึ้นมาธุรกิจหนึ่ง
อืม
ออยเชื่อว่าหลายๆคนสาวๆหลายๆคนเนาะก็จะคงจะชอบกันรวมทั้งเจทั้งบิวด้วย
อืม อ่า
เป็นธุรกิจน้ำหอม
อ่า น้ำหอม
ซึ่งมีชื่อว่าน้ำหอมพลังดนตรี
ว้าว
ได้ยินชื่อก็อยากจะลุกขึ้นเต้นเลยว่าแค่ดนตรีก็อยากรู้สึกมันแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ มันเป็นยังไงน้ำหอมพลังดนตรี
เนาะอาจ จะแบบฉีดน้ำหอมแล้วก็เต้นไปด้วยตึงตึง
เต้น
เออใช่ไหม
ตึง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 
เออ ก็ได้
นะคะ
ได้นะ
โดย มีชื่อแบรนด์ว่า
แบรนด์ว่า
ค่ะ
Lamus
ละมุด
อืม
Lamus
ละมุด
ลามูสนี่แหละค่ะลามูส
ละมุดกันละมุด
ค่ะ
ลามู
ลามูสนะคะ LAMUS
ลามู
ซึ่งเป็นน้ำหอมเกรดพรีเมียมเลย
อืม
โดยทั้งสองหนุ่มอินดี้เนี่ยนอกจากที่จะเป็นแบบหุ้นส่วนแล้วก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วย
ค่ะ ว้
โอ้โห
คือ
าว
ขายดีแน่ๆ
สิโตหอมเนาะ
เนาะเป็นตาหอม
อยาก ดุ่มเด้
เฮ้ย
<laughs> นี่
จะดีเหรอ
เฮ้ย
นะคะโดยน้ำหอมเนี่ยได้คัดสรรกลิ่นหอมในรูปแบบของดนตรีเป็น
อืม
อืม
ประเภทต่างๆก็จะมีหลายกลิ่นดนตรีก็จะมีหลายประเภทประมาณนี้นะคะ
ค่ะ หลายยี่ห้อเนาะค่ะ
อ๋อ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดขายของ
ขาย
น้ำหอมพลังดนตรีแล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นเอกลักษณ์เลย
ค่ะ อืม ซึ่งแซกนะคะได้เผยว่าก่อนหน้านี้ได้พูดคุยกับพี่เจนค่ะแล้วก็คุณเบิ้ลนะคะอยากจะทำธุรกิจอื่นๆคุยกันไปคุยกันมาค่ะมาลงตัวกันที่น้ำหอมเกรดพรีเมียม
อ๋อ
เพราะว่าเป็นน้ำหอมพลังดนตรีที่เมื่อได้ฉีดดมเนี่ยก็จะสัมผัสถึงอารมณ์ความหอม
กลิ่นน้ำหอมลอยมาเลยตอนนี้
ใช่ของดนตรีที่เราชื่นชอบ
อ๋อ
ใครที่ชอบเพลงลูกทุ่งก็จะได้กลิ่นแบบอินดี้
ว้าว
กลิ่นแบบคาราบาวเอ้ย ไม่ใช่กลิ่น
กลิ่น ข้าวปลา
คาว
คาวบอย
กลิ่น คาวบอยค่ะกลิ่นคาวบอยใครที่ชอบเพลงแจ๊ส
Yes
เจสปุกนิกแต่ว่า
ถ้าอยากรู้ว่ากลิ่นแจ๊สเป็นยังไงต้องไปถา
นี่คืออะไร ถามใคร
มเมียแกนะพี่แจง
อ๋อ เฮ้ยจะดีเหรอพี่แจ๊คเข้าใจผิดขึ้นมาพี่แจ๊คมีประเด็นอีกเลยนะ
ถามพี่แจง ก็ใช้กลิ่นแจ๊สนะคะ
อ่า
เขาก็จะมีให้เลือกนั่นแหละเนาะค่ะก็ พี่แซคก็บอกว่าผมเนี่ยรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ
อืม
อยากให้แฟนเพลงของผมเนี่ยได้หอมไปกับน้ำหอม Lamus กันนะคะ
ว้าว
ได้หอม
ว้าว
ได้หอม
ได้หอม
หอมอุ้ย
ได้มีกลิ่นตัวหอมๆ
อ๋อ
อ๋อ
เขินหมดเลยนะเนี่ย
<laughs>
ต่อไปนะคะด้านเบิ้ลเนี่ยเผยว่าผมแซคแล้วก็พี่เจนเนี่ยได้ร่วมกันคิดค้นสูตรด้วยตัวเองเลยนะคะโดยเขาแบบ
ว้าว
feel นักวิทยาศาสตร์เลยเข้าห้องแลบ
ค่ะ
ทดสอบความหอมเอง
อืม
เลือกกลิ่นกันเป็นปีๆเลย
ค่ะ
ความทุ่มเทขนาดนี้นะคะก็เพื่อแฟนคลับแฟนเพลงทุกคนนะคะจะได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพมากๆที่สุด
อืม
อืม
และที่สำคัญนะคะ
อืม
คุณเบิ้ลยังเปิดประกวดโปรเจกต์ร้องเพลงด้วยก็คือที่ขวดน้ำหอมเขาเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันประกวดร้องเพลง
ว้าว อืม
ข้อก็คือพอเราซื้อน้ำหอมมาเราสามารถเปิดกล่อง
เปลอ
อืม
เปิดกล่องเพื่อที่จะเจอ
เปิดค่ะ
QR code เราก็สามารถสแกนตึ๊ดๆแล้วก็สมัครประกวดร้องเพลงได้เลยชิงเงินรางวัลรวมมากกว่า 100,000 บาทไปเลย
ว้า
โอ้
ว
เดี๋ยวบ่แม่นน้อยๆเด้อ100,000เนี่ยเด้อ
เริ่มละ ลองไหมเราสักหน่อย
เอาสิ
เงินแสนเลยนะ
เอาสิเอาไหม
โอเค
<laughs>
นะคะต่อไปนะคะก็ยังมีของรางวัลอีกมากมายนะคะรวมถึงกิจกรรมต่างๆเช่น
อืม
การประกวดฉีดน้ำหอมสุดเซ็กซี่
โอ้
เฮ้ยเจฟลองดิเจฟ
เจ็บลองได้นะ
ลอง
น้ำหอมสุดเซ็กซี่
อ๋ออันนี้เป็น
ลอง
โว
เด้
กลิ่น เป็น feel เค็มๆเนาะ ไม่ใช่เซ็กซี่แล้วเนาะ
อ่ะอย่าลืมนะคะน้ำปลาแทนนกน้อยนัวตัวแม่
เฮ้ยนี่มันโฆษณาปะเนี่ย
น้ำหอมบ่แม่นน้ำปลา
อ๋อ
ปะเนี่ย
ไทยอินนิดนึง
เอาต่อ
นะคะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมผ่านแอปพลิเคชันอีกนะคะ
อืม
ยิ่งไปกว่านั้นนะคะลูกค้าที่ซื้อน้ำหอมเนี่ยสามารถสแกนแอปพลิเคชัน เพื่อเช็คว่าน้ำหอมเนี่ยเป็นของแท้หรือของปลอมได้อีกด้วย
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวกันเลยเนาะว่าจะได้ของปลอมมา
ว้าว ล้ำสุดๆค่ะทุกคน
ใช่ คือแบบเป็นของแท้แล้วยังแบบกลิ่นหอมมีกลิ่นอายดนตรี
อืม สุดยอด
อืม
อืมคือสิแบบโอ้ย
ดีเนาะ
<laughs> คือสิโอ้ยเนาะโอ้ยอยากโอ้ยคักเนาะ
เออ
เฮ้ยอย่าลืมนะอย่าลืมดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ lamusthailand.com เลยนะ
ไปตามกันได้เลยจ้า
ติดตามได้เลยจ้า
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันกับพวกเราสามสาวเล่าสตอรี่กันต่อนะคะ
อ่ะ
กาแฟปรุงสำเร็จตรานกน้อย 555 สูตรไม่มีน้ำตาล ผสมเห็ดหลินจือโสมสกัด และสมุนไพรที่มีประโยชน์ ดื่มทุกวัน สดชื่นทั้งวัน สั่งเลยที่ Facebook Fanpage ซาวซื้อ รับประกันโดยนกน้อยอุไรพร น้ำพริกแจ่วบอง ตรานกน้อยนัวตัวแม่ จิ้มคำไหนอร่อยคำนั้น มีทั้ง2สูตร สูตรน้ำพริกแจ่วบองสุก และสูตรน้ำพริกแจ่วบองแมงดาดิบ สั่งซื้อได้ที่ Facebook ซาวซื้อต้องลอง เมื่อเกิดอาการจุกเสียด ปวดท้อง แน่นเฟ้อ เรอเปรี้ยว เบื่ออาหาร ใช้ยาธาตุกฤษณาน้ำแดง ตราดาวบิน แก้ผิดสำแลงอาหาร ช่วยย่อยอาหาร บำรุงธาตุ ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะ เด็กรับประทานครั้งละ 1-2 ช้อนชา วันละ 3 ครั้ง หลังอาหารทุกมื้อ สั่งซื้อได้ที่เพจซาวซื้อ โดยห้างเคอันโอสถ
กลับเข้ามาสู่ช่วงรายการสามสาวเล่าสตอรี่กันเลยนะคะ ต่อไปวิวจะไปพูดถึงซิงเกิลอกหักที่แบบช้ำช้ำมากๆของ
เอา
คุณฝนธนสุนทรนะคะชื่อเพลงว่าเจ้าสาวจำปานะคะ
อื ม ว้า
ซึ่งมาจากปลายปากกาของอินดี้หนุ่มมากความสามารถอย่างอปรีชาปัดภัย
ว อืม
โอ้
เป็นเจ้าสาวแค่กาย ใจล่องลอยไปหา เพิ่น
ว้า
โห
อาจารย์คนนี้เรียกได้ว่าคุณภาพคับแน่น
ว
อืม
เพลงไหนดังเพลงนั้นเลยเนาะ
เช่นเพลงอะไร
กอดสาวเทียง
ก่อนสาวเที่ยง
กอดเสาเทียงใช่ไหม
เออ
เพลงนี้สุดยอดแห่งความเจ็บช้ำนะคะ
สุดยอดอืม
อืม
ซึ่งเรียกได้ว่าก็ไม่ผิดหวังเนาะเพราะว่าทั้งด้วยเนื้อร้องแล้วก็ด้วยตัวศิลปินเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เพลงนี้แบบลงตัวมากๆปล่อยออกมาได้ไม่เท่าไหร่นะคะก็เข้าไปติดใน10อันดับเพลงดังเลย
เพลงดัง
เพลงดัง
ก็เข้าไปติดใน10อันดับเพลงดังเลยมุกเป็นมุก ของ 90 ลูกทุ่งรักไทยเลยนะคะเรียกว่ามาแรงแซงทางโค้งกันเลยทีเดียว
อือหือ
และก็เป็นอีกหนึ่งลูกทุ่งนะคะที่ต้องพลิกกลยุทธ์เพื่อให้ได้อยู่ในสถานการณ์โควิด
อ๋อ
ระบาดหนักในตอนนี้
อืม
อย่างพี่เจมส์อาทิตย์ค่ะ
อืม
ซึ่งร้านกาแฟบ้านย่านะคะกลางทุ่งนาที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยของตัวเองเนี่ยต้องหยุดร้านชั่วคราวตั้งแต่วันที่1พฤษภา
โอ้โหโควิด
อืม
จนกว่าสถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้น
อ่า
โดยล่าสุดนะคะพี่เจมส์เนี่ยเป็นพ่อค้าขายทุเรียนหมอนทองไปแล้วจ้า
วิ
เลิศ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 
ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นหน้าทุเรียนแต่ถ้าอยากมีคนข้างเคียงให้โทรมาหาพวกเรา
โอ้ แล้วทุเรียนหมอนทองนี่เอาไปนอนได้ไหม อ้าวขอโทษเด้อ
งงเลยเพื่อนมาแนวนี้งงเลยค่ะทุกคน
เอาก็มันเป็นหมอนอะ
เอากลับเข้ามาสู่หมอน
โอเคกลับมา
<laughs> กลับเข้ามาสู่ทุเรียนกันต่อเนาะก็ใครที่สนใจทุเรียนแบบน่ากินน่ากินคุณภาพดีๆเกรดพรีเมียมลูกสวยๆทรงดีทรงโตทรงอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะทรงดี
อืม
นะคะก็
แน่น
เข้าไปอุดหนุนพี่เจมส์อาทิตย์ได้นะคะ
แน่น ทุเรียนอะไรนะแน่นนะ
ๆค่ะ
ทุเรียนแน่นๆ
ค่ะโดยพี่เจมส์อาทิตย์เนี่ยนะคะก็มีแคปชั่นว่า ขอบคุณออเดอร์180โลนะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ผมแจ้งยอดก่อนเที่ยงเด้อฝันดีครับ
ดีจ้า
ฝันดีจ้า
แล้วก็ยังบอกอีกว่าผมมีอยู่200โลจัดให้หน่อยครับสดจากสวนพิกัดบ้านย่า
อยากไปรับเองกันเลยทีเดียว
แต่เจ๊อยากกินสัก10 โล
แล้วก็พี่เจมส์ยังบอกอีกนะคะว่าทักมาด้วยครับออเดอร์ทุเรียนหมอนทอง
ค่ะ
อ่ะ
ช่วงนี้รอตัดทุเรียนแบบสดใหม่จากสวนเลย
อ๋อ
สำหรับหลายท่านที่ออเดอร์ไว้ผมจะทักหาอีกรอบนะครับ
ค่
โอเค
ถือ
ะ
ค่ะ
ว่าแบบขยันเนาะทั้งขยันทั้งแบบ
ขยันมาก
ก็นั่นแหละ
ทำมาหากินรู้จักทำมาหากิน
ทำมาหากิน
จะได้ใจแฟนๆไปเลยนะคะ
ได้ใจวิวไปด้วยนะเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยออกตัวแรงเนาะ
นิดนึงนิดนึง เอาละค่ะคุณผู้ชม เราเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
เย้ พี่ดีใจที่คือ
ดีใจ
ไม่ได้ดีใจที่แบบว่าเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะ ดีใจ
วิวพูดถูก
ที่พูดถูก
ซึ่งเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเลยก็คือน้ำปลาร้าแม่นกน้อยนัวตัวแม่น้ำพริกแจ่วบองแมงดาดิบน้ำพริกแจ่วบองสุกตาแม่นกน้อยนัวตัวแม่ปลาน้ำจืดตากแห้งตาลิตเติ้ลเบิร์ดยาธาตุกฤษณาน้ำแดงตราดาวบินและกาแฟสูตรไม่น้ำตาลตรานกน้อย55แล้วก็เพจสาวซื้อด้วยนะคะ
ค่ะก็ฝากรายการของพวกเราสามสาวเล่า Story กันไว้ด้วยนะคะฝากคุณผู้ชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับ
แชร์กด subscribe
EP หน้านะคะสัปดาห์หน้าเราจะมานำเสนอข่าวสารอะไรบ้างแล้วก็จะนำความเฮฮาความสนุกสนานอะไรมาบ้างนะคะฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามพวกเรา JAB ไปด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมไลฟ์วันเสาร์นี้นะคะทุกคนฝากติดตามไว้ด้วยยิ่งใหญ่อลังการพบกับพวกเราซาวกู๊ด
สนุกแน่นอน
vs
เสียงอีสา
ว้าว
นการันตีความสนุกค่ะ
ค่ะค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับรายการสามสาวเล่า Story อีกครั้งหนึ่งกับพวกเรา
JAV
JAV สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายตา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 
อันนี้เต้นจริงวะเนี่ย
ไม่จะกระดึบออกไป
อ๋อเหรอเออไป
อ๋อ หนึ่งสอง
สองสาม
ตาตา
พัง พัง โอเคครับดีดีโอ้โหเก่งครับน้องเก่งเลย
เอ๊
ถือว่าแบบ โต
โตขึ้น